ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ ชนบทคาร์เซ็นเตอร์นะครับก็หาไม่ยากนะเพื่อนอยู่ติดกับปั๊มบางจากของชนบททางนี้ไปบ้านไผ่นะครับทางนี้ก็ไปอำเภอชนบทนะก็หาไม่ยากอยู่กับน้องเต๋า ก็พามาดูรถอีโคคาร์ไซส์เครื่อง L12 นี่ไซส์เครื่องแบบเล็กๆประหยัดน้ำมัน หน้าตาน่ารักน่ารักก็คือ Honda Brio นี่ตัวนี้นะ ก็จะมี2โฉมนะมีโฉม5ประตู แล้วก็โฉมรถเก๋งแบบนี้นะเพื่อนๆเป็นสีขาวรถคันนี้ปีอะไรครับ
ปี 2017
ปี 2017 ราคาเปิดอยู่ที่
300,000 370,000
370,000 เงินสดลดไปประมาณ 10,000-20,000 น้องเต๋าบอกว่าจัดให้ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเครดิตดีฟรีดาวน์รับประกันเครื่องเกียร์ปีหนึ่งแล้วก็ถ้าแบ็คลิสต์ออกได้ด้วยต้องดาวน์นิดนึง แบ็คลิสต์ดาวน์เท่าไหร่ครับที่นี่
แล้วก็
ประมาณสัก 30,000 ดาวน์ประมาณสัก 30,000ขอดู รอบคันก่อนนะ ก็เจ้าของเดิมก็เหมือนเดิมนะเพื่อนขับเก่งอยู่นะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับก็ได้เป็นล้อแม็กแบบ แม็กเดิม6รูร้อยนะครับ ไซส์ยางก็เล็กๆเลย6รูร้อยไม่ใช่แม็ก6ก้าน4รูร้อย ดูข้างหลังก่อนเลย คันนี้ถูกไหม โอเคเดี๋ยวให้น้องเต๋าเปิด ท้ายรอเลยแผงประตูด้านนี้เป็นไงบ้างแผงประตูด้านนี้เดิมนะครับเดิมสนิทเลยหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ ก็เป็นอีโคคาร์ไซส์ประหยัดนะเพื่อนๆก็ต้องทำใจนะครับหัวหมอนตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับก็จะ fix ติดไปเลยส่วนตัวนี้มันก็จะถอดไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะ fix ติดไปเลย ก็เป็น เบาะผ้านะครับเบาะผ้าก็ถ้าให้ดีก็หุ้มหนังก็จะสวยมากเลย แผง ผ้าหลังคาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สีสันเดิมรวมน่ะผ่านเลย กระจกเดิมนะครับกระจก Honda เดิมนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นี่กระจก ดูภายในนิดนึง ก็มาที่นี่ก็สามารถทดลองขับได้เนาะ ทดลองขับได้ดูภายในได้ทุกอย่างนะครับ นี่กระจกไฟฟ้า4บานเซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะออกแบบมา รถครอบครัวเลยอ่ะ นี่เป็นแอร์ ออโต้ด้วยเหรอน้องเต๋า
ออโต้
โอ้โหสมัยนู้นอีโคคาร์ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย เลขไมล์น้อยมากอ่ะ 63,000 เองนะเพื่อนไมล์ 63,000 แล้วก็แอร์เย็นเร็วมากนะครับ ซีดีเล่นไม่ได้ใช่ไหมต้องเอา แฟลชไดรฟ์มาเสียบมั้ง น่าจะใช่นะ แฟลชไดรฟ์มาเสียบดูนะครับเพื่อนๆเสียบฟังเพลงได้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยครับพวงมาลัย power นะครับเกียร์ออโต้ เบรกมือก็ธรรมดาอยู่ มีแอร์แบ็กให้2ใบนะครับ โอ้สวยเลย นี่ เครื่องก็เป็น4สูบละเรียบร้อย เน้นประหยัดน้ำมันคันหน้าเดิมเลยนะ คันหน้าเดิมๆเลยเพื่อนๆแก้มข้างก็เดิมเดิมหมด โอเคฝากระโปรงก็เดิม สวย เครื่องนิ่งกิ๊บเลยอะ ไม่มีที่ติไม่มีที่ติ นี่แผงประตูฝั่งนี้นะครับมีครบนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้ก็มีร่องรอยการใช้งานก็คือ ยับย่นนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ นี่ แผงประตูฝั่งนี้ก็ถือว่าสวยนะโอเค อ่ะดูท้ายกันต่อ ท้ายเดิมนะโอเคสวยเลยรางน้ำเดิม ฝั่งนี้ก็รางน้ำเดิมนะครับ กระจกเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้เห็นเลย ร่องรอยตรงนี้ไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยครับ สวยสวย ตัวนี้ก็รถคอร์สอ่ะก็เลยจะไม่ได้หุ้มมานะตัวนี้ ยางอะไหล่มีไหมนี่คันนี้น้องเต๋า ให้น้องเต๋าเปิดดูนะครับ มีเจ้าของเดิมแถมถาดให้งี้ไปเลยนะ ให้ไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไม่แน่ใจว่าเขารองรับ E20 หรือเปล่าต้องดูที่สัญลักษณ์เขาเนาะ เปิดได้ไหม มันก็จะติด นิดนึง อ่ะช่วยนะครับ ติดร่องเลยอ่ะ อ๋อไม่อัดไม่อัด นี่ยางไหลยังไม่เคยลงพื้นเลยนะเพื่อนๆนี่ เห็นนะร่องรอยมีไม่ลงไม่แรงครบ ผ่านเจ้าของเดิมนี่เอาฟิวเจอร์บอร์ดเพิ่มด้วยนะเขาไอเดียดีไอเดียดี โอเคผ่าน น่าจะมีสัญลักษณ์นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราขอดูให้น้องเต๋าเขาปิดมาดูก่อนนะว่า E20 ได้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่มี ก็หน้าท้ายก็ประมาณนี้เติม E20 ไม่ได้แต่ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับรถเล็กๆรับส่งลูกไปโรงเรียนไม่ต้องเน้นแรงเท่าไหร่ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนคันนี้ ยังอยู่
ยังอยู่เหมือนเดิม
คันนี้เดี๋ยวแถมให้นิดนึงคันนี้ราคาเท่าไหร่นะตอนนั้น
ไอ้250,000พี่
250,000เงินสดก็คือลดไปประมาณ10,000 20,000 ลดได้ไปย้อนดูได้นะเรารีวิวไปแล้วเรียบร้อยส่วน
ได้
EP ถัดมา EP 2 เดี๋ยวพาไปดู2คันที่เหลือสีขาวกับสีดำประมาณนี้นะเดี๋ยวเป็นโฉม ซีวิกนางฟ้าทั้งคู่เลยที่เขาเรียกกันนะสวยส่วนตัวผมชอบนะสีขาวสวยเดี๋ยวให้น้องเต๋าฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อใครสนใจเจ้า2คันนี้เลย
093
093
089
089 8260 ก็ติดต่อน้องเต๋าได้ทั้ง
8260
ID Line แล้วก็เบอร์โทรนี้เลยโอเคคลิปนี้ไงขอบคุณน้องเต๋ามากครับขอบคุณครับ